Cerca di vederla.
อ้าว สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้จะไปตัดผมจ้า คืออย่างนี้นะ ผมตอนนี้มันก็เริ่มยาวใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอขอขับรถก่อนนะจ๊ะ คือผมตอนนี้มันเริ่มยาว แต่ว่า คือพอมันยาวแล้ว มันจะมีผมข้างๆอย่างเงี้ยมันชี้ออกมาอ่ะอันนี้ไม่ใช่งอกนะครับ มันจะชี้ออกมาแบบเนี้ยทำให้ มันไม่เท่ มันไม่เหมือนพระเอกเกาหลี เออ วันนี้ก็เลยอยากจะไปดาวเพิง ดาวเพิง ดาวเพิมคืออะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ มันทำยังไง มันโอเคไหม มันดีไหม เดี๋ยวไปลองจ้ะ ขับรถกัน อันเนี้ยเป็นปัญหาของผู้ชายหลายๆคนเลย คือเวลาที่เราตัดผมมาแล้ว ผมมันเริ่มยาวอ่ะ พอมันเริ่มยาวปุ๊บอะตรงข้างหูอ่ะ มันจะชี้ออกมาก่อนเลย ใช่ป่ะ มันจะแทงหูออกมา แต่แปลก เวลาที่เราดูซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ย นักแสดงผู้ชายแต่ละคนนะ ผมสั้นผมยาวเนี่ย ผมเขาจะไม่มีการชี้ออกมาแทงขอบหูเลย ลองหาข้อมูลดูเว้ยว่าไอ้ทรงที่คนเกาหลีมันทำอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร คือผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ตัดสั้นนะ แต่ว่าทำไมผมมันแนบไปอยู่ข้างหูเลย เขาเรียกว่า down perm P E R M P E R N อะไรสักอย่างเนี่ย down perm อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ นั่นแหละ มันคือเป็นวิธีที่ไปกดไอ้ตรงผมที่มันทิ่มอยู่ข้างหูอ่ะ หรือข้างหลังอ่ะ ให้มันแนบลงไปให้มันติด ติด เพื่อมันจะได้ไม่ชี้กระโดกกระโดดออกมาอย่างนี้ไง ร้านต่างๆอ่ะเขาก็มีทำกันเยอะ แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นอยู่แต่ละร้านเลยนะ มีตั้งแต่แบบ สองพัน สามพัน แล้วเราก็เจออยู่อีกร้านหนึ่งอ่ะ มันอยู่แค่ประมาณพันนิดๆอ่ะพันพันหน่อยๆเท่านั้นเองอ่ะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ในราคาแค่พันเดียวพันต้นๆอ่ะ มันคุ้มค่ากับการลองไง เพราะว่าผมมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ผมมันยังไม่ยาวอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะไปตัดทุ่มทุนหรือว่าแบบหูจ่ายแพงอ่ะ มันก็ไม่ไหวว่าครึ่งหมื่น ถ้าพันต้นๆเนี่ยโอเค เลยจองคิวเลยจ้ะ ร้านอยู่แถวแถวเอกมัย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ารอดไหม จะออกมาดูดีไหม เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะจ๊ะ มาถึงแล้วนะครับ ตึก The Horizon เอกมัย search ตาม Google Map ได้เลยนะครับ เดินเข้ามานิดเดียวก็จะเจอร้านเลยนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าของตึกเลยนะครับ มีใครเป็นเหมือนผมไหม เวลามาตัดผมเนี่ยชอบตอนสระผมที่สุดเลย มันสบาย เจอช่างแล้วนะครับ ช่างชื่อพี่ติ๊ดตี่นะครับ บอกว่าเอาทรงนี้เป๊ะเป๊ะ เห็นไหมครับว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นการ down perm คือกดลง ส่วนด้านหน้าบริเวณหน้าผากเนี่ยนะฮะ ก็เป็นการ up perm อันนี้เป็นการเพิ่ม volume นะครับ เพราะว่าผมผู้ชายเนี่ยชอบตกลงไปข้างล่างนะครับ มันก็จะไม่เท่ ฉะนั้นเนี่ยก็เสยมันขึ้นไปเลย แบบนี้จ้า
คือให้มันตั้งขึ้นนะ ปกติหัวผมนี่ถ้าไม่นี่ก็ร่วง
ใช้เวลาทิ้งน้ำยาไว้ไม่นานครับ แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นนั่งรอไป แต่ที่รู้สึกเลยก็คือน้ำยามันก็กัดหนังศีรษะเหมือนกันนะครับ ยิบยิบอะฮะ ไปดูเขาปาดน้ำยาออกนะครับ เหมือนกับปาดครีมออกจากหน้าเค้กเหมือนกันนะฮะเนี่ย สนุกละสิ ข้างๆมันก็เรียบเลยนะครับตอนนี้ อันนี้เหลือแต่ข้างบนที่เขากำลังทำให้มันขึ้นไปนะ
ก็มีค่ะ
อ่าอ่าทุ่ม
ข้าง
ที่นี่เขามีบริการหลายอย่างนะครับ รวมถึงการทำ ทรีทเมนต์ ดีท็อกซ์ ด้วยนะครับ ซึ่งผมได้โปรโมชั่นฟรีฮะ คือ Up Perm Down Perm แล้วเขาก็แถม ทรีทเมนต์ ไปให้ด้วยฟรีหนึ่งครั้งนะครับ
You got me feeling love. You know I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Just stay a minute.
Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay
อย่างนี้ผมจะโกกผมได้อีกทีหนึ่งเมื่อไหร่อะครับ
ก็ควรเว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
อาทิตย์หนึ่งก่อนเนาะ
Stay a minute.
แทน ตัดผมเสร็จแล้วครับ <laughs> เอ่อในรถเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะที่ดูว่าพอเราตัดออกมาเนี่ยแว็บแรกคิดว่าเป็นแบบโอปป้าเลยอะเหมือนแบบอยู่ในเกาในซีรีส์เกาหลีเลยอะ พูดถึงหลังการทำ down perm นี่ก่อนนะ ตอนที่เขาเอาน้ำยาที่มาลูบไว้ที่ผมเราอะเรารู้สึกว่ามันมีความ แสบๆตรงบริเวณหนังศีรษะกับบริเวณหนังบริเวณปลายไรผมอะ มันจะมีความแสบๆนิดๆอะนี่ตอนนี้ยังรู้ไม่รู้ว่ามันแสบเพราะน้ำยาหรือว่าแสบเพราะแบตเตอรี่มันขูดๆช่างเขาบอกมาว่าควรที่จะเว้นการสระผมไว้สักประมาณสองวัน เพื่อให้แบบน้ำยามันอยู่ตัวใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอทำ ทำตัวนี้มาแล้วสีผมมัน โดดมากเลยเพราะว่าเราทำสีอ่อนไว้ก่อนแล้วก็เพิ่งโกกสีเข้มไปใช่ไหม กลายเป็นว่าไอ้สีอ่อนที่มันอยู่มันอยู่แบบข้างใต้อ่ะมัน มันเห็นชัดขึ้นน่ะก็ใครที่ทำสีผมก็ต้องดูเรื่องตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็เราถามช่างว่า เมื่อไหร่ถึงจะไปโกกผมต่อได้เพราะว่าสีมันไม่สม่ำเสมอไง ช่างบอกว่าเว้นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะถึงจะไปโกกได้จ้ะฉะนั้นตอนนี้ก็ ศีรษะก็จะเป็นด่างๆนิดนึงนะจ๊ะสีมันจะไม่สม่ำเสมอกันจ้ะ ได้จ้ะเพื่อความเป็นโอปป้าจ้ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าตอนทำงานจริงเซตออกมาจะเป็นยังไงเนาะ หน้าใหญ่ไปปะวะตอนนี้ ได้แหละมั้งก็หล่อนะ
A few moments later.
แสดงให้หยุดทำงานทีวี ให้หยุดดูจอทีมือถืออะไรพวกเนี้ย
โทรก่อนหนึ่งสองห้าสองระหว่างนี้หูโทรไปตาดูหูอีกข้างหนึ่งฟังพี่เอไป
ฟังนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าที่เราต้องมาเนี่ยนะครับแล้วมาย้ำโปรกันแน่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่าเป็น
นี่คือผมที่เซ็ตนะครับ เราให้ดู อันนี้ down perm
อืม
อันนี้ up perm ขึ้นมา
ยกขึ้นแล้วอัน
ใช่
ลง
ใช่ ทำแค่สองส่วนนะส่วนอื่นไม่ได้ up ไม่ได้ down นะ
คือ
เว้ย นี่แหละเวลาทำงาน เลือกเซตประมาณนี้แหละ
เออ
ได้อยู่ปะได้ปะได้ปะ
รอรอเกาหลี
เกาหลีอันยอง
เออ
เป็นไงครับ up perm down perm ของ JOB นี่พอสู้กับซงจุงกิได้ไหมฮะ ยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ลำบากจนเกินไป ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ JOB หน่อยนะครับ